สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกงอ่อมหมูกัน อันนี้เป็นผักของเรา มะเขือพวงหรือมะแข้ง หอมสด นี้ชะอมหรือผักเนา
มะเขือ
มะเขือขื่น อันนี้ผักคาด อันนี้ขาหมูครับผม เนื้อขาหมู อันนี้ใบโหระพา โหระพา อันนี้เป็นพริกแกงที่เราตำไว้ครับผม
เขียงแตก
อันนี้เป็นหมูที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการแกงกัน นี่เราก็ใส่หมูลงไปในหม้อแล้วนะครับผม พริกแกง ตามด้วยพริกแกง ติดแก๊สมา ตามด้วยน้ำล้างครกครับผม คั่ว คั่วให้มันหอมก่อนครับทุกคน เอาผงชูรส รสดีใส่เลย ตามด้วยรสดี
เกลือไหม
บ่ คั่วให้มันหอมครับทุกคน คั่วให้น้ำมันแห้ง ให้พริกแกงมันหอมหอม ครับ เมื่อพริกแกงหอมแล้ว เราก็ใส่น้ำลงไปเลย ตามด้วยมะเขือพวง
น้ำไม่เดือดเลย
ใส่มะเขือพวงลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ทอดมันเองเยอะๆ เออ พอแล้ว อีกหน่อยนึงก็ได้ ตามด้วยน้ำปลาครับผม
น้ำน้อยนะ น้ำเติมน้ำอีกนะ ปิดฝานะ เดี๋ยวเอาผักใส่ ปลาร้าอีกไหมคะ จะได้ปิด
ปิดฝาไว้ครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปครับผม
พี่ได้ยัง
ปิดฝาไว้ให้ผักสุก
น่าจะหมด หมดแล้ว
ฟิง โห น่ากินมากครับทุกคน ตอนนี้ผักของเราก็สุกแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย ตักใส่ถ้วย ใส่จาน พอแล้ว สุกแล้วครับ สดฮ้อนๆ ครับผม สดน้ำร้อนๆ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ครับผม แซ่บหลาย มาครับทุกคน กินนำกัน
อ่ะ เอาไป
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม
ตักสองอันเนาะ